สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะ วันนี้มีสินค้ามารีวิวอีกแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะ ผมด้วยแน่ๆจริงๆจะบอกว่าหลายคนเลยผมว่าทุกคนนะ เพราะมันต้องใช้ วันนี้ผมก็เลยสั่งมานะครับ จาก Shopee เหมือนเดิม นะ มาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรอ่านะครับ ผมได้ราคาดีแหละนะครับ แล้วจริงๆก่อนหน้านี้ผมเคยซื้อมาแล้ว แล้วก็ลองทดสอบแล้วว่าเอ้ยมันไม่มีปัญหา ก่อนหน้านี้ผมซื้อแพงกว่านี้ แล้วทีนี้ตอนหลังเนี่ย ผมเห็นว่ามันมีร้านที่สต็อกอยู่ในไทยนะครับ ไม่ต้องรอจากจีน ราคามันถูกกันเยอะมากนะเอ้ให้ดูครับ อะไรเอ่ย มาแกะ เฮ้ยเขาห่อแพ็กเกจจิ้งมาดีมากเลยนะ เนี่ย กล่องก็ กล่องก็ห่อมาแบบดีเลยอ่ะ เดี๋ยวผมดูดิมีที่อยู่ จัดส่งมาจากไหน Shopee Warehouse ไม่ได้บอก นะครับ แต่ว่า ถามว่ามาเร็วไหม มาเร็วนะ ผมสั่งไปไม่นานแป๊บเดียวมาแล้ว แล้วก็ แพ็กเกจจิ้งที่ห่อมานี่ห่อมาแน่นหนามากดูสิ ผมจะแกะยังต้องดูเลยว่า เฮ้ย แกะตรงไหนวะ อ่า เดี๋ยวให้ดูครับ เฮ้ย งานสวยอ่ะ สวยกว่างานที่ผมสั่งจากจีนอีกนะ นี่ เห็นปะ นี่ครับ ผมสั่งมาสามอัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยสั่งมาแล้วอันหนึ่งจากจีน แล้วก็ทดสอบแล้วปรากฏว่ามันใช้งานได้ดี แกะห่อสีแดงแล้วกันนะ ให้ดู นี่ครับ มันเป็นสาย ยู เอส บี Type A นะ แล้วก็เอาไปชาร์จพวก Lightning Type C แล้วก็ Micro ยู เอส บี ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าผมได้ทดสอบแล้ว แล้วมันใช้งานได้ดีนะ มันไม่มีปัญหาอะไรเลย มันชาร์จได้ มันชาร์จ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ผมได้ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ก็ตอบโจทย์มาก แล้วก็ชาร์จ iPad Pro ผมได้ที่ ยู เอส บี Type C นะ ก็ผมว่าโอเคเลย นะครับ ชาร์จกับ Note เก้า ได้ที่ผมใช้ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน และที่สำคัญคืออะไร มันเป็น yoyo ครับ ปกติไอ้สาย yoyo พวกนี้มันจะไม่ค่อย work นะ แต่เท่าที่ผมจับดูไอ้สายตรงนี้เนี่ย มันก็ทำมา มันก็ทำมาค่อนข้างดีทีเดียว แล้วเนี่ย แล้วเราก็เก็บง่ายๆ ปึ๊บ ดึงเก็บ อ่า ก็จะเหลืออยู่แค่นี้ นะครับ ความยาวสายเหรอ หลังจากที่ดึงเดี๋ยวผมดูซิ น่าจะประมาณสัก เก้าสิบ เซนนะ ผมว่านะ เก้าสิบ เซนถึงเมตรหนึ่งแล้วแต่ผมไม่แน่ใจ นี่วัดด้วยคร่าวๆเอา เนี่ย ดูสิ สวยไหม รู้ไหมว่าเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้ผมซื้อเส้นนี้มานะครับ จากจีนส่งมาเนี่ย ห้าสิบกว่าบาท ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับ รวมค่าส่งด้วยอะไรประมาณนั้นก็อีก เท่าไหร่ สามสิบ บาท แต่ว่าผมมี AirPay ที่แบบส่งฟรีไง ก็เลยแบบก็ไม่ต้องจ่ายก็เหลือ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ ผมได้มา สามสิบสี่ บาท <laughs> ถูกไหม สามสิบสี่ บาท เราดูสีแดงมาแล้วดูสีน้ำเงินบ้างดีกว่า ผมก็เลยสั่งมาสามอันไง สามอันมันยังแค่ร้อยเดียวเองป่ะ ถูกป่ะ นี่ไง เห็นไหม สวยไหม เออ ชาร์จได้นะ ผมลองแล้วไม่มีปัญหาเลยครับ ก็ใครสนใจก็เดี๋ยวดูลิงก์ด้านล่างนะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ไปลองคลิกตามดูเองนะผมไม่ได้ขายนะ ผมก็แค่รีวิวออกมาแล้วก็เอามาเป็นลิงก์มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ยังไงดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อมันจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปแล้ว วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ